ลิ้นแยะๆอยู่เนาะทุกคนเนาะอยู่ที่
อึบมับเขาให้ อืม
สบายดีทุกคน มื้อนี้บ่าวจันจะมาเฮ็ดตำกุ้ง แล้วก็มีหอยแครงนำทุกคนเนาะแบบ แซ่บๆสดๆเนาะกับบันยากาศฝนครึ้มเนาะทุกคนเนาะฟ้าครึ้มฝนตกทุกคนเนี่ย นี่เนาะบรรยากาศฟ้าครึ้มฝนตก ลิ้นแยะๆอยู่เนาะทุกคนเนาะอยู่แถวบ้านมันจะบ้านบ่าวจันเนาะทุกคนเนาะ
อืม
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง วิธีหรือว่ากระบวนการในการที่จะ
ครับ
ตำกุ้งของพวกเราเนาะทุกคนเนาะ มามาอยู่กับเชฟเพิ่นเอาใส่หยังก่อนจัดไปเลยเด้อ
อันแรกก็ต้อง ตำมะเขือแรกก่อนนะเพราะว่า
นี่นี่เป็นเครื่องเคียงเขาเนาะเดี๋ยว
มันสิได้
ใส่อัน
หมู่หมู่ก่อน กระเทียมเราก็บ่ใส่หลายมันสิขิว สองกีบพอ
ใส่อีกก็ได้ มากินเนี่ยเออ
ส่วนผสมมักใส่หลายก็ใส่นะ แต่ว่าทางเราสิใส่ส่ำนี้พอ พอละ เลย ที่ได้ใส่
ต่อไปก็ใส่ผงนัวเนาะทุกคนเนาะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้อยก็พอละ
ไปใส่น้ำตาลนะทุกคน
อืมนะเด่น
มะเขือเทศนบมือทำไม บ่แม่นเนาะ
พรามพามพาม อืมก่อน
ใส่มะละ มะละกอมามา
เอามือเลย
เละ
แล้ว
เรมอนเรมอน
ปลาแดกเนาะ
ละ แซ่บนัวแซ่บนัว
มันก็สิบ่ฟ้าวใส่หลายเพราะฉะนั้นมันเค็มมันสิแก้ไขยากเนาะ
ทุกคนต่อไปใส่
เราสิ หอยแครง
นี่เนาะ อีหอยแครงน้ำตกน้ำตก
หอยแครงคนก่อน กุ้ง ใส่กุ้ง
แล้วก็ใส่กุ้งเนาะที่เรานอกน้ำเย็นไว้นะทุกคน
มันสิมีกุ้งแห้งกุ้งสดแล้วก็กุ้งลวก ไป
ใส่หอมซีไปเรื่อย หอมปีภาษาลาว
คนเลย ทำบทสายดาวสากมันชิเละ คนออก แล้วได้พี่น้องวันนี้ มา เทกันเลยบัดนี้ อึบมับก็ให้ อืม อ่าฝีมือบ้านๆพี่น้องเอ้ยผ่านบ่ผ่านกะ
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนาะ
ว่ากัน
ไปไปกินน้ำกันเลยทุกคน มาทุกคนมากินตำกุ้งกับหอยแครงเนาะมามากินน้ำกันแซ่บๆนะทุกคนเนาะมา จัดไปเลยเอา
มาแก้ข่าวกันไหมโอ้ย
อ๋ออยากจะได้กินแล้วเบิ่งเป็นแต่แซ่บ
เก๊กมวยเนาะอันนี้เนาะ
อืม อย่าปากพี่น้องอย่าปาก
โอ้ตาย
อ่า จัดไป
อืม
บ่ไหวบ่ไหวจะหน่อยสิอิ่มก่อน
ขออนุญาตใช้มือเด้อ
จวดจวดพี่น้อง
อืม ปลาหมึกกุ้งยั่วๆพี่น้องบ่มีปลาหมึกเนาะ
โอ้
ใส่อ่า
อ๋อ กินกับบรรยากาศแคมคลองเนาะทุกคนนะ ทางด้านหลังก็จะเป็น แม่น้ำคลองหรือว่าแม่น้ำโขงประเทศไทยเนาะเอิ้น
อืม จุบหอยเนาะ
<laughs> อะไร โอ้เรื่องหอยนี่ไว้ใจเพิ่นเนาะคนนี้เนาะจูบเก่งนะ
อยากจุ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 ไปอยากอืม
โอ้
อืมอืม ใบบัวบกพี่น้อง
อู้ โอ้ กรอบครับ
สิยำได้บ่น้อบัดนี้
เข้าไป
อืม
คำใหญ่เนาะทุกคนเนาะ
อืม ยัดพี่น้องยัด
นี่ก็หัวกุ้งเราได้ทอดไว้ ไม่ได้ทิ่มพี่น้องอืม
พี่น้องอย่างเดียวจังหวะนี้
บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเนาะ
อืม
อืม ล้มล้มปาก
กินให้เบิ้งกินให้เบิ้ง อืม
อืม ได้ว่ะ แจ๋ว
อืม อืม
ยัด
พักพี่น้องอืม
คักว่ะ ฝีมือเซฟมันก็สุดยอดเนาะ แซ่บแซ่บ หอย
อืม
ดูดหอยทุกคน อืม คักว่ะ หอยนี่ก็แซ่บเว้ย
<laughs>
อืม
แม่เสียคุ้นๆเนาะ
บ่าวจันดูดแล้วนะบุกเก่งเห็นเพิ่นเนาะ
เพิ่นดูดดังฮะเพิ่นดูดหอย
เสียงเพิ่นดูดนี่โอ้สุดยอด
มันก็ได้การอยู่เลย
อืม
หมักออกมา
ใครก็ไม่ดีดปากเนาะ
มาขอให้
แบบบักโลว่าใครก็ไม่ได้ว่ะ
สดจังหวะนี้ อืมมา มาพี่น้องคำใหญ่ๆเลยคำนี้ มวบเข้าน้ำโอ้โหมา
อือหือ
อืม อืม
ดูดหอยดูดหอย
อืม
ฟังนะ
อืม
จวดพี่น้อง
โอ้จัดซองได้มั้ย
จะสองเลย
อ๋อคนคนสองใจเหรอจ๊ะ
ว่าสัตว์ ยัดบ่แม่นละ
น้อยแล้ว
อื้อหือ
สองตัวฮะ
อืมอืมอืม
สุดน้ำสุดน้ำ
ขึ้นดังซะเนาะ
ปลาแดกนี่นัวครับ
อืม
กับบรรยากาศครึ้มฝน
บรรยากาศก็ได้อยู่เนาะ
อืม อืมมาคำบันนี้ อืม กุ้งยั่วๆพี่น้องอือหือ กุ้งยั่วๆเลยเอามาเพชรสักมัดนึง ผักก่อน อืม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 
อืม ปลามะนาว
ต้นมะนาวเปรี้ยวจี๊ด
หัวกุ้งเนาะ อืม
อืม
ได้การพี่น้องได้การ
กุ้งเฮาก็ไปทิ่มเนาะเฮาเอามาทอด อืม
งัด อ่า อืมอืม ได้การได้การ
กาดขาว เข้ากันเข้ากันเป็นว่า
อืม กินหมดอย่างนะจังหวะนะกินอย่างเดียว
เพิ่นบอกเพิ่นมักเผ็ดขนาดได้เพิ่นว่า
โอ้ หอมไหม หอมแบบหอมเพชรเนี่ยเพชรคั่ว
เรามักเผ็ดขนาดเพิ่นว่าเพิ่นมัก
หอมหอม
ได้การได้การ
ใส่สองมาพอดีแซ่บ
รายการ
บ่บ่ได้ละได้ละ
จังหวะนี้อือหือ เอาเขากินเป็นหมู่เพิ่นเนาะนี่ อันนี้ก็กุ้งคือกันเนาะ ถ้ากุ้งไปสั่งดอกกระบูฮู้หรอก อือหือขึ้นดังไม่ไหวเลย
ได้อยู่ได้อยู่
อือหือ
กุ้งเริ่มหมดละ จัดหอย
อืม เริ่มสิบ่สนกล้องแล้วพี่น้องตอนนี้ เริ่มที่สนแต่หอยแล้ว
วิธีกินหอยทุกคน
วิธีเลี้ยงหอยทุกคนโอ้โหเนาะกินหอยเนาะเอา อืม
โอ้เผ็ด
อืม พอดี อืม
น้ำตาแตก
รู้สึกหรือยังวันนั้น
กินหวยพอก่อนกินหวยแล้ว
อ่ะ ล้างข้าวก่อนพี่น้อง
เก๋กวย บ่แม่นบ่ผิด
โอ้
ยัด
แสบแห้งน้อยข้าง
เริ่มหาตัวยากแล้วพี่น้องเอ้ยกุ้งก็ได้
หมดแล้วกุ้งจัดหอย
มาแล้วกุ้งกันเลย
จังมากเลย
แต่ยังอยู่ได้เนาะ ยังหลายพี่น้องยังหลาย
โอ้ยมาแล้วกุ้งกัน
<laughs> อืม
ยัด
บ่มีหยังเหลือพี่น้อง ที่อดเติดขึ้นมาอื้อหือ พักเฮากันเบิด สั่งพักก่อน มีบาทคำนี้แซ่บเลย อืม บงบดเรืออย่างเลย
เกียงแซะ อ๋อเสียงเสียง
เสียงจุ่มหอย
เสียงจุ่มหอยเล้าใจขนาดทุกคน
ยายมาโจกกูเด้เต้ อืมหมดยังเอาซอส
อืม
โอ้ยอิ่มบัดนี้
อืม
เอาทุกคนมาหอนี่กะ บ่าวจันก็จะได้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ เป็นอะไรกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บ่าวจันนะทุกคนนะ ขอขอบใจที่ติดตามรับชมนะทุกคนนะ มา
อืม
ส่วนแก้ว